4 กลุ่มผู้บริโภคเทรนด์ใหม่ครับที่จะมาในปีหน้า 2568 ที่ทุกแบรนด์ต้องจับตามอง กลุ่มผู้บริโภคนะครับก็มากับตลาดเกิดใหม่เสมอในแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยเราก็จะเจอกับเทรนด์หรือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนตามและของปีหน้าเนี่ยวันนี้ผมมี 4 กลุ่มผู้บริโภคที่น่าสนใจครับแล้วพออ่านปุ๊บเราอาจจะเจอจุดร่วมที่น่าสนใจซ่อนอยู่ในนั้นด้วยก็ได้ผมมีข้อมูลจาก WGSN นะครับ World Global Trend Network ครับเป็นผู้นำด้านคาดการณ์แนวโน้มระดับโลกนะครับเขาเปิดเผยของแนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับในปีหน้า 2568 ครับบอกว่ากลุ่มที่มีอิทธิพลต่อแบรนด์สูงมากๆแล้วเป็นกลุ่มที่แบรนด์อาจจะเห็นโอกาสหรือ opportunity อะไรซ่อนอยู่ในนั้นกลุ่มแรกครับ The New Nihilist ครับกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มของผู้คนที่หมดศรัทธานะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆตัวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมหรือแม้แต่เรื่องของการเมืองเลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มเบื่อครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่หมดไปสักทีเลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยเขาเริ่มเบื่อกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่หมดสักทีเลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเริ่มเบื่อกับปัญหาครับและเบื่อกับการจัดการปัญหาเหล่านั้นที่มันไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้นะครับเขาแค่ลดความสนใจในเรื่องเหล่านี้ลงครับสนใจน้อยกว่าแต่ก่อนแล้วก็หันมาโฟกัสแต่เรื่องของพวกเขาแทนซึ่งจากการสำรวจนะครับของ WGSN เนี่ยเขาพบว่านะครับ 50% ครับบอกว่ากังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับและอีก 55% นะครับบอกว่าผิดหวังกับระบบการเมืองในประเทศซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปครับแล้วก็ 57% นะครับรู้สึกวิตกกับปัญหาเรื่องค่าครองชีพครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้คนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเรื่อยๆแก้ไม่ได้ก็ลดความสนใจมันลงครับหันมาสนใจตัวเองมากขึ้นหันมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงพูดง่ายๆก็คือคนที่เจอปัญหามาเยอะๆแล้วก็เริ่มปลงเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้นเห็นความเป็นจริงมากขึ้นว่าเรื่องบางเรื่องก็อาจจะแก้ไม่ได้แล้วก็มาหันมากำหนดความสุขของตัวเองกับเรื่องของตัวเองในสิ่งที่เราควบคุมได้ครับโดยที่เขาไม่ต้องไปคาดหวังอะไรจากสังคมหรือสิ่งภายนอกครับลักษณะของผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับข้อแรกก็คือกลุ่มนี้พอเจออะไรมาเยอะๆประสบการณ์เยอะครับเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีการคิดไตร่ตรองค่อนข้างมากครับแล้วก็ไม่คล้อยตามกระแส และคนกลุ่มนี้มักจะมีแนวโน้มที่คิดนอกกรอบเก่ง กลุ่มที่ 2 ครับ The Reductionist ครับ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็แปลว่าการลดลงนะครับ เวลาที่โลกนี้เนี่ยมันหมุนเร็วมากๆนะครับ เรามีเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ AI เรื่องของโซเชียลอะไรเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งกลุ่มผู้บริโภคกลุ่ม Reductionist เนี่ยนะครับเขาจะมีมุมมองที่สวนทางกันครับ เขาจะไม่ได้โหยหาการแข่งขัน ไม่ได้โหยหาการวิ่งให้เร็วกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่ได้สนใจสิ่งใหม่ ๆ ด้วย และเขาจะคิดว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้จริง ๆ มันก็ดีพออยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยเริ่มมองหาความเรียบง่าย และมองหาความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ ซึ่งจากผลสำรวจนะครับบอกว่า 60% เนี่ยคนกลุ่มนี้จะมองว่าลดการบริโภคที่เกินจำเป็นครับ และ 64% เขาจะหันมาสนับสนุนร้านค้าในชุมชน และก็ร้านค้าที่เขารู้สึกว่าเขาคุ้นเคย มากกว่าที่จะไปวิ่งไล่ตามร้านค้าใหม่ๆ หรือไปดูใน IG Social แล้วไปตามหาร้านเหล่านั้น จากงานสำรวจนี้นะครับก็จะพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยเขาได้รับผลพวงของการใช้ชีวิตนะครับหลังจากช่วงโควิดมานั่นเองที่มีการใช้งานแพลตฟอร์มพวก Delivery มีการส่งมานะครับเราไม่ออกข้างนอกครับเริ่มมีการประชุมออนไลน์ครับไม่ต้องไปออฟฟิศครับแล้วก็ใช้บริการออนไลน์ต่างๆมาหลายปีมากๆนะครับมันก็เลยเริ่มเกิดเป็นความเคยชินเริ่มเคยชินปุ๊บมันก็เริ่มเบื่อหน่ายครับทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความโหยหาที่จะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นครับเขาก็เลยจะมองหาสินค้าหรือบริการที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากกว่าการที่จะเอากำไรแค่อย่างเดียวเลยทำให้ลักษณะของผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับข้อแรกก็คือเขาจะให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่รอบตัวเขามากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมครับเรื่องของผู้คนหรือแม้แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมจุดนี้ถ้าแบรนด์เป็นแบรนด์ที่ทำในเรื่องของ sustain ทำในเรื่องของสังคมเรื่องของผู้คนเรื่องของสิ่งแวดล้อมจะจับใจกลุ่มนี้ได้ง่ายถัดมานะครับเขาจะไม่ได้มองหาอะไรใหม่ๆเลยครับเขาจะชอบที่จะอยู่กับของเดิมๆที่เขาคุ้นเคยแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เปิดรับสิ่งใหม่เลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีสินค้าหรือบริการที่ทำให้เขารู้สึกมีส่วนร่วมรู้สึกทำให้เขานึกถึงอะไรเดิมๆที่เขาคุ้นเคยได้เขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนครับกลุ่มที่3ครับ The Time Keeper ครับกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเพราะกลุ่มบริโภค Time Keeper เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะการใช้เวลากับสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญครับสิ่งที่เขาคิดว่าคุ้มค่าน่าจดจำเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยแทบจะต่อต้านหรือไม่ชอบใช้โซเชียลมีเดียเลยแล้วก็เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับชีวิตจริงอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกโทรศัพท์แล้วก็เลิกที่จะไปไถฟีดทั้งวันเรื่องที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่งานสำรวจครับเขาบอกว่า 37% นะครับของผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ยไม่สนใจเรื่องอายุเลยครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือทำความรู้จักกันได้แค่ถ้าเขามีอะไรเชื่อมโยงกัน 58% นะครับของกลุ่ม Gen X และกลุ่ม Boomer นะครับบอกว่าตลาดแฟชั่นทุกวันนี้เนี่ยมองข้ามพวกเขาไปนะเพราะออกแบบมาแต่ของที่เขาใส่ไม่ได้จุดนี้นะครับถ้าคุณทำในตลาดแฟชั่นผมคิดว่านี่อาจจะเป็น opportunity ใหม่เลยทีเดียวและตัวเลขสูงเลยครับคือ 79% ครับก็คือหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิตของตัวเองครับก็เลยเป็นที่มาว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญนะครับกับการที่ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นผ่านกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่เขาสามารถมีส่วนร่วมได้ด้วยก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับเขาจะให้ความสำคัญกับการที่ชีวิตเขาจะดีขึ้นผ่านกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่เขาต้องมีส่วนร่วมด้วยได้ที่สำคัญนะครับเขาจะไม่ค่อยชอบครับถ้าเกิดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไปรบกวนไลฟ์สไตล์ที่เขาใช้อยู่หรือไปรบกวนตารางเวลาชีวิตของพวกเขาครับลักษณะของผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับก็คือเขาจะเป็นกลุ่มที่ชัดเจนเลยว่ามองหาความสุขของการใช้ชีวิตครับเขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยถ้าชอบเหมือนกันมีอะไรที่เหมือนกันอายุไม่ใช่ปัญหาและกลุ่มที่4ครับกลุ่มสุดท้ายนะครับ The Pioneer ครับในขณะที่3กลุ่มก่อนหน้านี้นะครับฟังดูแล้วจะรู้สึกเหมือนว่าจะพยายามหลบออกจากโลกออนไลน์หลบออกจากเทคโนโลยีไม่วิ่งตามนะครับแต่กลุ่มนี้ The Pioneer เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่ผสมผสานนะครับการใช้ชีวิตบนโลกจริงกับโลกออนไลน์เชื่อมเข้าด้วยกันได้เก่งมากกลุ่ม Pioneer นะครับเขาจะให้ความสำคัญครับกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับและในขณะเดียวกันนะครับเขาก็สามารถเอาความสำเร็จของตัวตนเขาที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยมาเพิ่มศักยภาพมาต่อยอดกับชีวิตจริงกับงานของเขากับธุรกิจของเขาหรือชีวิตของตัวตนของเขาได้นะครับผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับเขาจึงมีความยืดหยุ่นครับเนื่องจากผสมผสานเก่งความยืดหยุ่นสูงก็เลยตามมาสินค้าและบริการหรือแบรนด์ที่มักจะดึงดูดกลุ่มนี้ได้นะครับมักจะเป็นกลุ่มที่ช่วยให้คนกลุ่มนี้เขารู้สึกมีอิสระมากขึ้นและก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตแบบผสมผสานในโลกความเป็นจริงและโลกดิจิทัลได้ดีขึ้นจากการสำรวจของ WGSN นะครับบอกว่า 19% นะครับของคนกลุ่มนี้นะเขาจะเลือกใช้จ่ายเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไม่ใช่ให้ตัวเองนะครับแต่ให้ตัวละครในเกมหรือโลกออนไลน์ของเขาครับและ 57% นะครับของคนใน 8 เมืองใหญ่ของยุโรปนะครับเขาบอกว่าต้องการเปลี่ยนที่จอดรถเป็นสวนสาธารณะ 32% ครับบอกว่าอยากได้ที่พักผ่อนหย่อนใจมากกว่านี้ และ 28% ครับบอกว่าอยากได้ทางเท้าที่กว้างขึ้น พอฟังตรงเมื่อกี้เนี่ย3จาก 4 ข้อนะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมเยอะเลยนะครับก็เลยจะเห็นว่ากลุ่มผู้บริโภค Pioneer เนี่ยนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับสินค้าและบริการที่ช่วยทำให้โลกดีขึ้นครับซึ่งโลกในมุมมองของคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นโลกที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับจะไม่ใช่โลกที่แค่ถูกสร้างมาเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งด้วย ลักษณะของผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม Pioneer เนี่ยข้อแรกนะครับก็คือเขาจะเป็นคนที่ไม่ยึดติดครับแล้วก็จะพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเสมอมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเองนะครับข้อ2ครับก็คือเขามีแรงบันดาลใจครับที่จะทำอะไรชัดเจนมากเขาเป็นคนที่ไม่วอกแวกเป็นคนที่โฟกัสนะครับแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ด้วยเช่นกันฟังดูเหมือนย้อนแย้งกัน conflict กันนะครับคือโฟกัสได้แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยกลุ่มนี้เลยน่าสนใจมากสุดท้ายครับของกลุ่มนี้ก็คือเขาจะเป็นกลุ่มที่ชอบลองอะไรใหม่ๆครับแล้วถ้าลองแล้วชอบก็ยินดีสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำแบรนด์อะไรที่เป็นเรื่องของใหม่เลยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะมาทดลองใช้ของคุณนั่นเองพอฟังมาถึงตรงนี้ครับคุณคิดว่าเทรนด์ทั้ง4แบบเนี่ยค่อนข้างตรงกับยุคสมัยนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าคุณคิดว่าตัวเองตรงกับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มไหน 1 2 3 4 นะครับแล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้กับ The ตั้งหลักครับ